อยู่ อยู่ครับ โอ้ โอ้โห
ครับ สวัสดีครับทุกๆคนแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผม น้าอ๊อฟวีระนะครับกับช่องเอ่อ Aof Weera Fishing นะครับนักตกปลามึนๆตกไม่เก่งแต่อยากตกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำคอนเทนต์กัน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่า ก็ห่างมือไปพอสมควรแล้วแหละเพราะว่าเคลียร์งานด้วยอะไรด้วย ก็เพิ่งจะว่างครับ แล้วก็ นี่ครับ จะใช้เป็นชุดนี้แต่ว่าขึ้นสายใหม่นะครับอันนี้จะเป็นสายเล็กกว่าเดิมนะ ปกติจะใช้สามสิบโหลด แต่อันนี้จะเป็นแค่ ยี่สิบโหลดยี่สิบโหลดเทียบเท่า พี อี ก็น่าจะประมาณอ่า เทียบเบอร์ก็น่าจะประมาณ พี อี หนึ่งจุดห้า อะไรประมาณนี้ครับ ยี่สิบโหลดนะ ชิโมโน่ครับไกริกิทักซี สายหน้าก็จะเป็น ช็อค สามสิบโหลดนะครับ ก็เน้นเหนียวไว้ก่อน แต่ว่า กบยางวันนี้จะใช้เป็นกบยางนะ ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับกบยางของผมเองเลยทำเองเลยเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปหาตัวปลากันว่าจะดูซิว่าจะเจอตัวปลาไหม อาจจะไปตามหมายเก่าๆหมายเดิมๆนะครับ เพราะว่านี่มันก็เวลา บ่ายมากแล้วบ่ายจนจะเย็นมากแล้วแต่แดดก็ยังร้อนอยู่ แต่วันนี้นะครับมีแดดปกติจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกวันนะ ก็เป็นช่วงเป็นฤดูของมันนะนะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะเจอตัวปลาไหมเชิญรับชมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สายนิ่งอ่ะ นะ ลองย้ำครับ โอ้ ตะกี้เนี่ยถ้า สายกระตุกนิดนึงผมก็สับสวนนะครับ แต่แบบ มันนิ่งอ่ะ ไม่ช่อนกระชะโดครับ ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นชัดเปล่านะครับ <laughs> ถ่ายจากโทรศัพท์นะครับ ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ลองใหม่ครับ สมมติว่าถ้าสับโดนผมจะเอามายังไงผมยังไม่รู้เลยนะผักบุ้งหนามากครับ น้ำลึกนะครับ หนึ่งถึงสองเมตรครับ อู้ ลูกสวายขึ้นเห็นครีบเลยนะ น้ำนิ่งลมนิ่งด้วยครับ ลก สวายขึ้นกลาง นี่ลองดูนะครับปกติหมายนี้มันจะ มันจะกินใต้น้ำส่วนใหญ่ วัดดวงครับ โอ้ โอ้ สวายขึ้นดีอ่ะ อุ๊ย อยู่ อยู่ครับ โอ้ โอ้โห อ่า โอ้ ปลาอะไรวะ โอ้ย ต้องลงครับนะนะโอ้โหสู้มากเลยอะ เดี๋ยวผมเปิดเบรกก่อน แรงดีอะ เออ โอ้ โอ้ ปลาช่อนครับปลาช่อน เดี๋ยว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  โอ้ โอ้ โหมีไซส์ครับนะ โอ้ โหติดหน่อยเดียวเอง โอ้โห อุ้ย ชะโดครับ เฮ้ย ชะโดครับนะ ว้า ปลดล็อกแล้ว <laughs> โอ้โห อะไร โอ้สักครู่ครับ ได้ยินเสียงลมหายใจผมปะครับ โอ้โหตื่นเต้นอ่ะเนี่ยชะโดตัวแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวผมเอาสายคล้องคอออกก่อนครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอเคครับ ไซส์ก็ไม่น่าจะถึงโลนะครับ หรือโลประมาณ ชะโดตัวแรกในชีวิตเลยนะครับนี่ กัดกบยางครับ กบยางของผมเองนะกบยางนะออฟนะครับ นี่ครับ เบ็ดหนึ่งโอนะครับ ใบสปินเดียว ติดมุมปากหน่อยเดียวเอง เห็นปะครับ สุดยอดครับนี่ฝากผลงานด้วยครับ แจ๋วครับ โอเคครับผม ตื่นเต้น <laughs> ครับ ก็ สมควรกับเวลาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ รอดแห้วไปครับสำหรับวันนี้นะ สำหรับคลิปนี้ ก็กลายเป็นเอ่อ เป็นชะโดนะครับ ที่เข้ามาปลดล็อกให้สำหรับวันนี้ก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ไม่ถึงโลน่าจะประมาณ ประมาณแปดขีดครับ มัน มันเบาๆนะ มันไม่เหมือนปลาช่อน อันนี้เป็นชะโดตัวแรกของผมเลยนะตั้งแต่ตกปลามาผมไม่เคยได้ปลาชะโดเลยนะอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะถือว่า ปลดล็อกเลย ปลดล็อกสำหรับวันนี้แล้วก็ปลดล็อกเรื่องปลาชะโดด้วย ครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่อง Aof Weera Fishing เป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งครับเป็นช่องสร้างใหม่ครับสร้างยังไม่ถึงปีเลยนะครับ แล้วก็ฝากเหยื่อไว้ด้วยครับนี่ครับ กบยางนะ Aof Weera นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ น้องวีระด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอะไรดีๆนะครับผมก็ พยายามจะลงคลิปให้ทุกอาทิตย์นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ครับเพราะว่ามันหมดวันแล้ว แสงมันหมดแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม